ตอนนี้ข้าวก็เริ่มที่จะตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ ต้นก็จะกลมๆนะครับ นี่ นี่ครับ บางต้นก็ตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ครับ บางต้นนี้นะครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งตุลานะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็มาสำรวจแปลงนาเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ที่แปลงนา ห้าไร่นะครับ แปลงนาที่ ใช้น้ำฝนนะครับ ก็ไม่มีชลประทานนะครับ ผ่านนะครับ ก็ใช้น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ก็โชคดีนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกลงมาอีกนะครับ ก็ ทำให้ต้นข้าวนี้ดู ชุ่มชื้นนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของต้นข้าวนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการหว่านปุ๋ยไปได้ประมาณ สิบหกวันนะครับ หว่านปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ดูครับ ใบตั้งเลยนะครับ เขียวใบตั้งนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มที่จะตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ ต้นก็จะกลมๆนะครับ นี่ครับ บางต้นก็ตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ครับ บางต้นนี้นะครับ นี่ เกือบทุกต้นนะครับ ต้นก็จะกลมนะครับ พร้อมที่จะ ตั้งท้องนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ สูงมากเลยนะครับ สูงเกือบหน้าอกเลยนะครับ ผมก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าลงไปนะครับลงไปข้างล่าง ผมว่าน่าจะประมาณหน้าอกนะครับแต่ตอนนี้ผมยืนอยู่ อยู่ข้างบนนะครับ ก็ อีก ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ คาดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็อีกเดือนเดือนกว่านะครับเดือนกว่าๆก็ จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวตัวนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับเป็นข้าวนาปีนะครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับ ดูใบครับใบเขาก็จะตั้งเลยนะครับ เขียวใบตั้งนะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็มาสำรวจดูด้วยนะครับว่า จะมีหนอนนะครับหรือมีเพลี้ยลงหรือเปล่านะครับก็ต้อง มาสำรวจเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่ามีหนอนมีโรคใบไหม้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ เดี๋ยวพาชม รอบๆนะครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งโน้นบ้างนะครับนอนครับ ฝั่งทิศใต้นะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็น้ำก็เพิ่มขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ จากต้นข้าวที่แบนๆตอนนี้ก็เริ่มกลมแล้วก็บางต้นก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยรับรวงไปเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ประมาณสิบหกวันแล้วนะครับ นี่ครับดูข้าวดูความเจริญเติบโตนะครับนี่ ต้นสวยนะครับเขียว ต้นแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเดินชมตรงกลางบ้างนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ต้องหมั่นมาสำรวจแปลงนาดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ ต้นข้าวอาจจะเกิดโรคได้นะครับ พวกโรคไหม้คอรวงข้าวนะครับเหมือนปีที่แล้วนะครับ ผมก็โดนไปนะครับปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยต้องมา ตรวจดูต้นข้าวนะครับประจำประจำนะครับตรวจสอบดูนะครับ เพราะว่าโรคไหม้คอรวงข้าวนี่จะทำให้ต้นข้าวนี้เสียหายเลยนะครับ ผลผลิตนี่ ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เลยต้องมาสำรวจให้ ให้ดีนะครับดูตรวจดูต้นข้าวนะครับ ว่าจะเป็นโรคหรือไม่หรือจะจะมีหนอนช้อนใบหรือไม่นะครับก็ต้องมา สำรวจดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่ครับ โดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับปีนี้นะครับ สวยสวยกว่าปีที่แล้วนะครับปีนี้นะครับ นี่ครับ พอดีเมื่อวานผมก็มาฉีดพ่นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ให้กับให้กับต้นข้าวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับนี่ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ย ก็รอเก็บกวาดนะครับเก็บกวาดใบไม้นะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับก็ เวลาเราเก็บก็จะได้เก็บง่ายนะครับ เก็บเมล็ดมะม่วงนะครับก็จะได้เก็บง่ายๆนะครับ กวาดนะครับกวาดมากองอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ครับสวนมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อืม ตกเมื่อคืนนะครับ น้ำก็เพิ่มเลยนะครับเพิ่มระดับขึ้นนะครับ นี่ครับ ใสเจ๋วเลยนะครับน้ำ เป็นน้ำฝนนะครับ เพราะว่าไม่มีชลประทานผ่านนะครับแถวนี้นะครับก็ใช้น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ดูครับ ก็แข็งแรงนะครับต้นข้าวนะครับ นี่ครับก็ มีไหลบ้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ล้นคันนาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ล้นไม่เยอะนะครับ ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาสำรวจแปลงนานะครับหลังจาก พ่นปุ๋ยรับรวงไปได้ประมาณสิบหกวันนะครับก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับนี่ ต้นข้าวก็เริ่มที่จะกลมแล้วครับกลมแล้วก็บางต้นก็ตั้งท้องแล้วนะครับ ก็โดยสภาพทั่วไปแล้วก็โอเคนะครับต้นข้าว สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ใบเขียวใบตั้งเลยนะครับ นี่ครับ กลมแล้วก็ บางต้นก็เริ่มจะตั้งท้องแล้วนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาสำรวจแปลงนานะครับ หลังจากที่หว่านข้าวไปหว่านปุ๋ยไปนะครับ ไปหว่านปุ๋ยรับรวงไปได้ประมาณสิบหกวันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ พยายามมา สังเกตดูต้นข้าวนะครับเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าต้นข้าวจะเป็นโรคนะครับ หรือมีหนอนเจาะใบหนอนม้วนใบนะครับก็ต้องมาดูแล้วก็สำรวจ เพื่อที่เราจะได้ป้องกันไว้ทันนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ